สิบ ละครไทยในตำนานที่จะครบรอบ สิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีเรื่องไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับผม ซึ่งตำนานกล่าวขานจากละครไทยมีให้พูดถึงกันอย่างทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านมา เป็นกี่ปีก็มีเรื่องราวมาเล่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนดูละครไทยเรื่องดังที่มีอายุครบ สิบ ปีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับตำนานที่โด่งดังเมื่อครั้งออกอากาศ สิบ ปีที่แล้วมีเรื่องไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง หยกเลือดมังกร นำแสดงโดยพอสลันกับมินพิชยา เป็นละครของทางช่องเจ็ด เอช ดี นั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นละครขึ้นหิ้งของค่ายพอดีคำ ละครแนวจีนมาเฟียที่กลมกล่อมด้วยบทละครฝีมือนักแสดงโปรดักชั่น รวมถึงความ smooth และเพลงประกอบ เรียกว่าลงตัวทุกองค์ประกอบที่ถูกใจแฟนละครกันทั่วบ้านทั่วเมือง การันตีความดังด้วยเรตติ้งที่สูงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เรียกว่าตัวเลขนี้หาได้ยากแล้วในยุคสมัยนี้ สอง แรงเงา เป็นละครของทางช่องสามนั่นเองนะครับผม ละครแรงเงานำแสดงโดยเจนนี่อันพาร์ท ณ ป้อมเพชร เคนภูภูมิ และธัญเรศรามนรงค์ เป็นหนึ่งในตำนานละครไทยที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน วลีเด็ดจากละครก็ยังคงพูดถึงกันอยู่ณปัจจุบัน มุตาไม่ใช่เหยื่อของแกอีกต่อไป แรงจริงดังจริง ตนต้องสร้างปรากฏการณ์วันแรงเงาแห่งชาติที่คนพูดถึงทั่วบ้านทั่วเมือง และเป็นละครที่มีภาคต่อห่างกันถึง หก ปีอีกด้วยนะครับผม สาม บ่วง เป็นละครของทางช่องสาม นำแสดงโดยโอมอัชชาและศรีริต้า เจนเซ่น โป๊ปธนวัฒน์ เอสเตอร์ นุ่นศิลพันธ์ และเหมียวชมัยพร เป็นละครผีที่ดังที่สุดของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่หลายคนเรียกติดปากว่าผีอีแพงนั่นเอง ทำให้นักแสดงสาวอย่างนุ่นศิลพันธ์ถูกพูดถึงอย่างมากในเวลานั้น บวกกับวลีเด็ดจากเรื่อง อย่างคาถาผีอีแพง โอมให้ช้างลืมโขลง โอมให้โขงลืมภัย ก็ยังพูดถึงมาจนถึงปัจจุบันนี้เองนะครับ สี่ ธรณีนี่นี้ใครครอง นำแสดงโดยญาญ่าอุรัสยา และณเดชน์ คุกิมิยะ เป็นละครของทางช่องสาม เป็นละครที่ถูกหยิบมารีเมคในเวอร์ชั่นของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยคู่จิ้นที่มาแรงในปีนั้นก็คือณเดชน์และญาญ่า เรื่องราวความรักความผูกพันต่อธรณีผ่านตัวละครคุณย่าและหนุ่มสาว ชื่ออาทิตย์และน้องดารุณี ที่ได้เรียนรู้สืบเกี่ยวกับการเกษตรแบบอบอุ่นและละมุนหัวใจ ห้า ปิ่นอนงค์ นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพิชยา เป็นละครของทางช่องเจ็ดนั่นเองนะครับผม เป็นละครที่ทำให้คนดูติดกันทั่วบ้านทั่วเมือง ต้องยกให้เคมีพระนางที่เข้ากันสุดๆ เท่านั้นยังไม่พอ การเดินเรื่องยังเข้มข้น ครบรสตำรับละครไทยเลย เชื่อว่าละครเรื่องนี้ก็ยังเป็นอีกเรื่องที่อยู่ในใจของคนดูมาตลอดนะครับ หก ขุนศึก นำแสดงโดยอ้ำอธิชาติ พลอยเชอร์มาน และเบนซ์พรชิตา ณ สงขลา เป็นละครของทางช่องสามนั่นเองนะครับผม เป็นละครไทยพีเรียด เรื่องยิ่งใหญ่จากค่ายของทีวีซีน ครบเครื่องเรื่องฉากรบตระการตา และความฮึกเหิม เรื่องนี้กระแสออกอากาศดีเยี่ยมจนคว้ารางวัลเพียบ แถมยังดังไกลไปต่างแดนจนคว้ารางวัลละครต่างประเทศยอดเยี่ยมจากประเทศญี่ปุ่นมาแล้ว เจ็ด รากบุญ นำแสดงโดยไมค์พิรัชต์และมากกี้ราศี เป็นละครของทางช่องสาม ละครไทยพล็อตแปลกๆแหวกแนวสุดๆในช่วงนั้น ซึ่งได้แจ้งเกิดพระเอกอย่างไมค์พิรัชต์เป็นพระเอกละครหลังข่าวอย่างเต็มตัว กับความหล่อแบบละสายตาไม่ได้ บวกกับเคมีความเข้ากันของสาวมากกี้ ยิ่งทำให้ละครเรื่องนี้เป็นที่น่าติดตาม และบอกเลยว่าเป็นละครพล็อตที่แปลกๆ ชวนระทึกติดต่อสนุกสนานอย่างครบรส ที่แฟนละครติดกันงอมแงมจนผู้จัดปิ่นแห่งค่ายทีวีซีนต้องจัดภาคสองให้ติดตามกันเลยทีเดียว แปด ปัญญาชนก้นครัว เป็นละครของทางช่องสาม นำแสดงโดยหมากปริญและคิมเบอร์รี่ เป็นละครแนวรักโรแมนติกสุดฟินของคู่จิ้นหมากคิมในเวลานั้น ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงความหัวเราะและรอยยิ้ม รวมถึงความอบอุ่นละมุนหัวใจแบบครบรส ได้รับการพูดถึงอย่างมากในเวลานั้น เก้า The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจ เป็นละครของทางช่องสามเช่นกัน นำแสดงโดยจ๊ะจิตตาภา หลุยส์สก๊อต วาวา นิชารี อายกมลเนตร เกรทวรินทร์ แคท ตินตยา และคริสซี่ กฤษศิริ เป็นละครแนวโรแมนติกแฟนตาซีที่รวมนักแสดงไว้เพียบ บวกกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับสัมผัสพิเศษกับวิญญาณของห้าหญิงสาว ที่มีการเดินเรื่องความเข้มข้นลุ้นระทึก รวมทั้ง ซี จี ผีในแต่ละเรื่อง เรียกว่าเป็นละครที่หลอนชวนขนลุกไม่น้อยเชียวทีเดียว แต่หยุดดูไม่ได้จริงๆ เรียกว่าเป็นละครที่จะมีภาคสองกันมาเลยทีเดียว สิบ ดอกโศก เป็นละครของทางค่าย Exact นั่นเอง นำแสดงโดยป้องณวัฒน์และเชอเบล ลลลิน อีกหนึ่งเรื่องละครที่พูดถึงไม่ได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นละครน้ำเน่ายุงรุมกัด ที่เข้มข้นสุดๆตามฉบับละคร Exact นั่นเอง เรียกว่าเป็นละครที่แจ้งเกิดให้กับนางเอกอย่างเชอเบล ที่เล่นได้น่าสงสารสุดๆ และเคมีพระเอกรุ่นพี่อย่างป้องณวัฒน์ได้อย่างดี แต่คนดูพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนจบอีหยังวะ หักมุมแบบสุดๆ และนี่คือตำนานละครไทยที่จะครบรอบ สิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นละครที่ทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าผ่านมากี่ปี ก็มีเรื่องเล่าและความจดจำของละครไทยพวกนี้ไปตลอด ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ